คราวนี้นะครับหลังจากที่เราใช้เวลาอันเนิ่นนานในการติด tracking เพื่อเก็บข้อมูลนะครับ ยังไม่จบข้อมูลเหล่านี้มันยังเอาไปใช้ได้ไม่ครบทุกอย่างนะครับ มันเป็นข้อมูลที่เราจะเรียกว่า event นะครับ ซึ่งเนื่องจากว่าเราสร้างมันขึ้นมาเอง เราก็จะเรียกว่า custom event ยกเว้นไอตัว conversion นี่ที่เป็น standard event นะ เป็น event ที่ทาง Line มีอยู่แล้ว แต่ว่ายังตอนนี้เรายังใช้งานมันในการเอาไปยิง ad แบบ conversion หรือว่าดึงข้อมูลมาดูในหน้าผลลัพธ์ไม่ได้ เราจะต้องมาทำสิ่งที่เรียกว่า custom conversion นะครับ ก็คือเอาไอ้ข้อมูลตรงนี้มาเปลี่ยนให้มันเป็นสิ่งที่สิ่งที่ Line Ad Platform มาเข้าใจว่ามันคือ conversion ก่อนนะครับ วิธีการก็คือมาที่เมนูนะครับ แล้วก็มาที่คำว่า conversion ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกสร้าง conversion แบบกำหนดเองนะครับ โดยที่ ก็ไอไอตรงอื่นนะไม่ไม่ไม่ต้องคลิกอะไรนะครับ ไอนี้ก็ Line Tag ของบัญชีผู้ใช้นี้ก็เอาค่าดั้งเดิมไว้อย่างนี้นะครับ ทีนี้มีที่เราต้องกำหนดก็คืออย่างแรกเลื่อนลงมาข้างล่างก่อนนะครับ คือเราจะมาเลือก Event นะครับ แล้วเราก็เลือก Event ที่เป็น Event Conversion อย่างแรก คือตรงนี้จะเห็นว่าเรามี Event ทุกอย่าง ซึ่งเราจะต้องทำแบบนี้ทุกอันนะครับ โดยเริ่มจาก Conversion ก่อนนะครับ แล้วผมก็จะตั้งชื่อไว้เลยนะครับว่าเป็นชื่อตามที่เราเข้าใจครับ เอ เอฟ เอ Conversion นะผมตั้งชื่อนี้นะครับ ใส่คำอธิบายจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ผมไม่ใส่นะ เพราะว่าชื่อของผมมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็แล้วก็มาเลือกระยะเวลาใช้งานนะครับ ก็คือวัด conversion ในช่วงวันกี่วัน ก็ผมตั้งค่าตามมาตรฐานเลย สามสิบ วันนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นตัว custom conversion ให้ทำแบบนี้กับทุกๆ event เมื่อสักครู่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เลือกเอ่อเป็น event แล้วก็ผมก็จะไล่ไปแต่ละอันเลยนะ เอ เอฟ เอ click end อย่างเงี้ยครับ ก็ตั้งชื่อไปเลย เอ เอฟ เอ click end ถ้าเกิดว่าถ้าใครกลัวงงก็มาใส่คำอธิบายก็ได้นะครับ แล้วก็บันทึกนะครับทำแบบนี้ให้กับทุกๆ อีเวนท์ที่เราเพิ่งไปทำมาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วถ้าทำตรงนี้ครบแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันบทต่อไปครับ